ท้องฟ้าวันนี้ เวลา หกโมงเช้านะคะเนี่ย ออกมาถ่าย รูปให้ พี่น้อง เอฟ ซี ชมนะคะ เช้านี้ที่ปทุมธานี หกโมงเช้า ผืนนากับท้องฟ้า แดดตะวันกำลังขึ้นนะคะ ดูสวยงามดีนะคะ นานๆทีปีหนถึงจะ ตื่นเช้าๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะหลังบ้านทำนาอีกแล้วค่ะ งวดที่ นี้ก็จะเสนอ คำว่าฮกหลงนะคะ ทำไมพี่ตู่ชอบบอนสีฮกหลง เพราะว่าชอบ ชอบคำว่าฮกหลง เพราะว่าเขา หมายถึง มังกร แล้วก็เป็นนามเรียกของขงเบ้งนะคะ ขงเบ้ง ในพงศาวดารสามก๊ก ภาคจกก๊กนะคะ บทประวัติขงเบ้ง เผยทรงจือ อธิบายไว้ว่าเสียงย่างจี้บันทึกในเซียงหยางว่า เล่าปี่ไปขอคำแนะนำเรื่องสภาวะการบ้านเมืองจากซูมาเต็กโช ซือมาเตอเซา ซูมาเต็กโชกล่าวว่า ปัญญาชนหรือบัณฑิตทั่วไป ไหนเลยจะรู้สภาวะการที่แท้จริงของยุคสมัย อัจฉริยะบุคคลถึงจะเข้าใจความจริง สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ปทุมธานี ก็มีแรงได้ เพิ่งฟื้นไข้นะคะ ก็มีแรง ได้มาทำคลิปให้ เอฟ ซี พี่น้องพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะคะ หลังจากที่ว่า ซื้อ ฮกหลงฮกหลงมานะคะ นี่ค่ะ สามต้นนี้นะคะ สามต้นนี้พอได้มานะคะ ต้นนี้สวยงามนะคะ กัดสีสวยงามเลยนะคะ พี่ตู่ก็เอาต้นนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เกิดหลอด เขาเรียกว่าหลอดนะคะ หลอด หลอด หลอดก็หมายถึงต้นที่งอกออกมาจากก้านนะคะ นี่ค่ะ พี่ตู่ก็เอาใต้ต้นตรงนี้ค่ะ มันมี มันมี อ่า เขาเรียกว่าหัวนะ พี่ตู่ก็เอามาผ่านะคะ ได้ทั้งหมดแปดชิ้นนะคะ แปดชิ้นนะคะ ทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เนี่ยตอนซื้อมาครั้งแรกเนี่ย สีเขากัดแค่นี้เองค่ะ นะคะ ใบที่สี่ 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 ใบนี้เขาเกิดมาเขาก็ เป็น เป็น เห็นไหมคะ กัดสีสวยงามเลยค่ะ นี่ก็จะเกิดหลอดที่ห้าแล้วนะคะ พี่ตู่ซื้อมาสามต้นได้แถมมาต้นหนึ่งข้างล่างนะคะ ต้นเล็กๆต้นนู้นนะคะ นะคะ มันงอกมานะ แล้วก็แอบแอบลึกๆว่าอยากได้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ แบบนี้ไม่ใช่ถูกๆนะคะ สองร้อยกว่าบาทนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้นะคะ ฮกหลงแปลว่ามังกรนะคะ ไม้มงคลนะคะ คำว่ามังกรก็ดีนะคะ เหมือนพญานาคของเราไทยนี่แหละค่ะนะ มังกรนะคะ พี่ตู่ก็แอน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  นี่เห็นไหมคะ นี่เลย
ฮกหลงฝีมือครั้งแรกเกิดสี วันนี้เราก็จะมาเอาออกจาก
เอ่อคือมันโตกว่าฝาที่ปิดไว้แล้วนะคะ ทัพเพอร์แวร์นะคะ มันโตมากๆเลยค่ะ นี่เลย พี่ตู่ก็จะเอาเขาออกมาใส่กระถางแล้วอบ อบควบแน่นไว้ในถุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลยจ้ะ เห็นไหมคะ ผ่ามันเป็นหัวนิดเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ผ่าได้ทั้งหมดแปดชิ้นนะคะออกได้เท่าไหร่คะ สี่ห้าหกชิ้นนะคะ อีกชิ้นหนึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ น่าจะงอกได้แค่หกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เออ มีอีกนี่ หกชิ้น หกชิ้น เห็นไหมต้นเล็กๆค่ะ ต้นเล็กๆนี่ค่ะนะ นี่เลยเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเอาเขาลงกระถางนะคะ พี่ตู่ได้เตรียมกระถางไว้แล้วห้าต้นนะคะ แต่พอดีมันมี อ่า มันมีแค่หกงอกหก หกต้นนะ อีกเล็กๆหนึ่งก็เราก็เอาไว้เผื่อเขางอกอีกนะคะ มันมีความสุขนะคะ วันๆเรามีทำกับข้าวกินข้าวกินปลาเสร็จแล้ว เราก็นี่ค่ะ ใบมะขามนะคะ พี่โตหมักไว้นะคะ ใบมะขามก้ามปูนี่ค่ะ พี่โตก็หมักไว้นะคะ บอนพี่โตเลี้ยงนะวันนี้ก็เป็นเดือนแล้วนะคะ บอนเขาก็น่าจะชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ธรรมชาติชอบ ชอบชื้นๆนะคะ ชอบชื้นๆแต่ไม่ชอบแฉะ ชอบแฉะแต่ไม่ชอบ ชื้นเออ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ อย่างนี้เลย ใส่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปฝังเขาไว้ ที่ ไม่ใช่ฝังสิ วางไว้ แสงแดดลำไรนะคะ เรามาดูกันเลยจ้ะดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ นี่ลองทำดูนะคะ พี่ตู่ก็ไม่ได้เก่งกาจเก่งกาจมาจากไหนแล้วค่ะ นี่ต้นแรกของพี่ตู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ รากออกดีไหมคะ ตักอย่างนี้เลยนี่เลย โอ้ อืมโอ้ โอ้รากนี่ค่ะ เห็นไหมคะ รากงอกเต็มเลย โอเค เดี๋ยวเราก็มาวางตรงนี้นะคะ วางใส่ลงไปในกระถางโอ้ โอ้ต้นแรกของเราดิเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่ดีกว่านี่ พี่โตจะใส่กระถางสีขาวนะ นี่เอากระถางสีขาวดีกว่าสวยๆเนาะ นี่สวยๆเนาะ ต้นแรกในชีวิตต้นแรกของ เราที่ ตัดหัว ของบอนสีได้ทดลองครั้งแรกเนาะ แสดงว่าเราก็ ใช้ได้อยู่นี่ค่ะนะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเราอย่าไปกระทบกระเทือนรากเขานะคะ นี่เลยนะคะ ดีใจดีใจ นี่ค่ะ เราก็เอา บางคนเขาก็ปลูกด้วยพีทมอสอย่างดีนะคะพอดีเราไม่มีอะไรเราก็ใส่อันนั้นนะคะ อืม นี่ค่ะ ก็จะเอาวางไว้อย่างนี้นะคะ ไม่ ไม่ไม่แน่นเขาไม่อัดเขานะคะ เราถนอมเขาไว้เนี่ย พวกยอดใหม่ๆนี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ พี่โตก็จะเลี้ยงเขาจนกว่าเขาจะ โตนะคะเอากระถางสวยๆมาใส่เพราะอันนี้มันคือต้นที่เราปลูกเองแล้ว เราไม่ได้ซื้อมาแล้ว ใช่ไหมคะ นี่เลย แอนแอน หนึ่งต้นผ่านไป ต่อไปต้นที่สอง ไม่มีกากมะพร้าวนะคะกากมะพร้าวพี่ตู่หมด เออมีอยู่ นี่หน่อยนึง ต้นที่สองของเรา นี่เลยนะคะ ต้นนี้กำลังจะขึ้นกำลังจะงอก อีก อีกแง่งหนึ่งไม่รู้ไปไหน นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ต้นที่สองนะคะ ฮกหลงอีกอย่างหนึ่งมีความหมายคล้ายกับวอหลง ซึ่งหมายถึงขงเบ้งนั่นเองนะคะ มีความรู้และสติปัญญาเป็นยอดแห่งยก แต่กลับมีปฏิปทาไม่แสวง ยศศักดิ์ เก็บตัวทำไร่ไถนานะ ไม้บอนสีฮกหลง จึงหมายรวมแปลว่าอำนาจวาสนา เป็นใบไม้ที่สวย ที่สุด นะคะ ที่ Madam tu ชอบนะคะ ก็เลยไปแสวงหามาปลูกแค่นั้นเองค่ะ เป็นไม้ล้มลุก เป็นไม้สกุล คาลาเดียม มีหัวเหมือนหัวเผือก เหมือนกับบอนสีอื่นๆนะคะ ก็จะได้ ต้นไม้ของเราเองนะคะ ต้นไม้ แล้วเราก็จะเอาใส่ในถุงนะคะ อบเข้าไว้ สวยๆนะคะ บอนสีฮกหลง เป็นบอนโบราณ พื้นใบเป็นสีชมพู เส้นใบสีขาว ใบยาว ปลายใบเรียวแหลม ลักษณะการเกิดสีของบอนฮกหลง จะเป็นบอนกัดสี ซึ่งหมายถึงต้นบอนสีที่ยังเล็กๆ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ มังกรต้นนี้เป็นมังกรมงคล เป็นมังกรที่สีสวยงาม เลี้ยงง่าย อดทนมากเลย เป็นบอนกัดสีนะคะ ใหม่ๆ Madam tu ก็ไม่รู้เรื่องกัดสีนะคะ ก็เพิ่งเอาฮกหลงมาเลี้ยงนี่ค่ะ การกัดสีของเขาก็คือ ตอนเล็กๆ เขาจะมีใบสีเขียวอย่างนี้แหละค่ะ แต่พอเขาโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น เขาก็ค่อยๆค่อยๆ เปลี่ยนสีเป็นสีชมพู และก็มีสีเขียวเป็นลายเส้นกลางๆนะคะ แล้วก็ใบก็จะเพิ่มเป็นสีชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ กล่องโฟมนะคะ กล่องโฟมแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ เพื่อจะควบแน่น ควบแน่นให้เขาเกิด เกิดรากงอกไวๆ แล้วก็กัดสีแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ตูก็จะใส่ไว้อย่างนี้นะคะ นี่เลย นี่เลยนะจ๊ะ ไม่เราไม่ทิ้งนะคะ เราไม่ทิ้งสักอย่างนะคะ เวลาปลูกต้นไม้ ทุกอย่างเอาไว้ใช้ได้พวกกะละมังถังแตกเนี่ย ได้หมดนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ตู่ก็จะใส่ไว้อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ ปิดฝาเข้าไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปไว้ตรงแสงแดดลำไรนะคะ แสงแดดลำไรก่อนนะคะ เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเรามาดูกันนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ